สภาพอย่างนี้อะนะ แกจะมาเป็นเลขาเพื่อนออม ฉันว่าแกกลับไปท้องไร่ท้องนา เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเหมือนเดิมดีกว่า กรุงเทพมันสีวิไลเกินกว่าที่แกจะเอาหนังหน้าบ้านๆมาแปดเปื้อนที่นี่
นี่บีม ตำแหน่งเลขาเขาใช้ความสามารถ แล้วก็บุคลิกหน้าตามันเป็นรอง
แต่เธออะไม่ได้เลย ไม่ได้เลย เธอจะเอาอะไรมาคู่ควรกับเพื่อนออม ฮะ เสื้อยืดเก่าๆ กางเกงกระจอกกระจอก แล้วยิ่งรองเท้า รองเท้าอะไรอะรองเท้าหนัง เธอจะใส่ไปเล่นบาสเกตบอลเหรอฮะ ฮะ ตลก
นี่หนู ลูกชายป้าก็ชอบแนวนี้ รองเท้าของเขาน่ะ Lost and Found คู่นี้ราคาเกือบสองหมื่นเลยนะ ส่วนเสื้อก็สี่หมื่นเกือบห้าหมื่นเลยมั้งเนี่ย
นี่ป้า แก่ๆอย่างป้า รู้เรื่องรองเท้าด้วย อย่ามาพ่นน้ำลายหลอกเลยนะ นี่ ต้องอย่างฉันนี่ รองเท้าคู่ละสี่ห้าพัน ชุดราตรีสั่งตัดก็หมื่นกว่าบาท ส่วนกระเป๋าก็แสนสองจ้า
กระเป๋าสวยดีนะลูก เอ๊ะแต่ป้ารู้สึกคุ้นๆนะ
อ้าวก็ต้องคุ้นสิป้า มันเป็นรุ่นดัง มีขายอยู่ในห้าง ป้าก็คงไปเกาะกระจก ไปชิงเงอมอง ไม่มีปัญญาซื้อ
บีมฟ้า ขอโทษที่ให้รอนะ
ออม ไม่เป็นไร ฉันก็เพิ่งมาถึงเหมือนกัน
หูยบีม วันนี้เธอแต่งตัวสวยมากเลยนะ เลิศหรูอลังการ
ก็อยู่แล้วอะนะ ตามภาษาคนไฮโซ ไม่เหมือนกับ
หูยฟ้า การแต่งตัวเธอก็ดูดีมีสไตล์นะ เด็กสยามเขาก็แต่งกันแบบนี้แหละ
ใช่ ฉันชอบแต่งตัวแบบนี้น่ะ
แหละสไตล์บ้านนอกเข้ากรุงละสิไม่ว่า ฉันว่านะ เด็กเลี้ยงควายยังแต่งตัวดีกว่าเธออีก
เออฉันว่าเราสั่งอาหารกันดีกว่าเนาะ คุณป้าคะ ขอเมนูหน่อยค่ะ
ได้จ้ะ นี่เมนูจ้ะ
ขอบคุณค่ะ ของหนูเอาเป็นสเต็กหมูหนึ่งที่ค่ะ
ได้จ้ะ
แล้วพวกเธอล่ะ ทานอะไรกัน
อืม ของฉันเอาเป็นสปาเกตตี้เบคอนผัดพริกแห้งแล้วกัน
ได้จ้า
แล้วของเธอล่ะฟ้า
งั้นฉันขอดูเมนูหน่อยนะ
ได้ได้
นี่ฟ้า เธอจะกินของแพงๆได้เหรอ อย่างพวกสเต็กสปาเกตตี้อ่ะ
ฉันกินไม่เป็นหรอก งั้นเอากะเพราหมูสับไข่ดาวแล้วกันค่ะ
ได้จ้า
ก็อย่างว่าแหละ เหมาะสมกับหน้าตาเธอดีนะ นี่ออม ถ้าฉันได้เป็นเลขาของเธอ เธอไม่ต้องอายใครนะ เวลาไปไหนกับฉัน ฉันกินได้ทุกอย่างเลย
จ้ะ
สปาเกตตี้ได้แล้วจ้า เมนูทั้งหมดครบแล้วนะจ๊ะ
ครบแล้วค่ะ
ทานให้อร่อยนะจ๊ะ
ค่ะ
อืม หืมผัดกะเพราร้านนี้อร่อยดีนะออม
อืม สเต็กของฉันก็อร่อยเหมือนกัน
เออออม กระเป๋าใบนั้นเธอซื้อมาใบละเท่าไหร่หรอ
ใบนี้น่ะเหรอ ก็หลักแสนน่ะ พอดีฉันไปต่างประเทศแล้วเห็นว่ามันสวยดีก็เลยซื้อมา
ก็นี่แหละนะ คนมีเงินอย่างพวกเรา กระเป๋าแบรนด์เนมเป็นสิ่งที่เชิดหน้าชูตา ไม่เหมือนกับพวกสตรีทถุงผ้า โอ๊ย ฉันไม่ได้หมายถึงเธอนะ
ฮัลโหลครับคุณแม่ มีอะไรหรือเปล่าครับ
พอดีแม่เห็นกระเป๋าแบรนด์เนมคอลเลกชันใหม่ของหนู หนูเปิดขายแล้วเหรอลูก
ยังนี่ครับ เป็นแค่ตัวโชว์อยู่ ทางโรงงานจะส่งเข้าไทยเดือนสิงหาครับ
แต่แม่เห็นจริงๆนะลูก
เอ่อ ถ้างั้นคุณแม่ลองส่งมาให้ผมดูหน่อยสิครับ
ได้ได้ลูก เดี๋ยวแม่ถ่ายส่งไปให้ดู
ครับคุณแม่ สวัสดีครับ
ออมเงินเดือนที่ฉันขอไว้ห้าหมื่นห้าฉันว่าไม่เยอะไปหรอกนะ เพราะว่าค่าแต่งหน้า ค่าทำผม แล้วก็ค่าทำเล็บของฉันมันตั้งหลายตังค์
อืม ฉันเข้าใจ แล้วเธอละฟ้า ขอแค่สามหมื่นห้าจะพอเหรอ
พอสิ ตั้งสามหมื่นห้าฉันอยู่ได้
โอ๊ย ยายฟ้าหน้าไม่ต้องแต่ง ผมไม่ต้องทำ เผลอๆน้ำไม่ต้องอาบด้วยมั้งเนี่ย ยังไงก็ต้องพออยู่แล้วแหละ
เดี๋ยวฉันขอคิดดูก่อนก็แล้วกัน เพราะตำแหน่งนี้รับแค่หนึ่งคน แต่จริงๆแล้ว ถ้ามีความสามารถมีคุณธรรม ขอเท่าไหร่ฉันก็ไม่ติดหรอก
จ้าเพื่อนออม คุณจิรายุ ฮัลโหลค่ะคุณจิรายุ เอ่อ คุณจิรายุมีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
คุณบีม คุณอยู่ร้านหรือเปล่า
เปล่าค่ะ หนูออกมาทานข้าวข้างนอก
แล้วในร้านมีปัญหาอะไรหรือเปล่า สินค้าอยู่ครบไหม
ไม่มีนะคะ สินค้าในร้านก็อยู่ครบดีค่ะ
โอเค ถ้าปกติก็ดีครับ แค่นี้นะครับ
ค่ะ คุณจิรายุ ทำอะไรอ่ะ
เปล่าเปล่าเปล่าป้าไม่ได้ทำอะไรเลย
ก็เห็นเห็นอยู่ จะมาเปล่าได้ยังไง นี่คิดจะขโมยกระเป๋าฉันเหรอ
นี่มันกระเป๋าที่ร้านนี่
ป้าไม่ได้คิดจะขโมยนะลูก ป้าแค่สงสัยว่ากระเป๋าใบนี้หนูได้มายังไง
ฉันก็ซื้อมาสิ ถามได้
บีม ใจเย็นๆสิ ค่อยๆคุยกันก็ได้
หนูจะซื้อกระเป๋าใบนี้มาได้ยังไง ในเมื่อคอลเลกชันนี้เขายังไม่เปิดขาย
นี่ป้า อย่ามาพูดจาไม่พ่อยแบบนี้นะ ถ้ายังไม่เปิดขาย ฉันจะซื้อมาได้ยังไง ฉันรูดบัตรมากับมือ
แต่กระเป๋าใบนี้ตั้งโชว์อยู่ที่ร้านยังไม่วางขายนะลูก
ป้ารู้ได้ยังไง ใครเป็นคนบอก
ผมเอง
คุณจิรายุ มาที่นี่ได้ยังไงคะ
แม่ผมบอกว่าเห็นกระเป๋าของผมอยู่ที่นี่
ฮะ แม่คุณจิรายุ
ใช่ ฉันเองแหละ แม่ของคุณจิรายุ
บีมขอโทษค่ะ บีมไม่รู้จริงๆ ว่าคุณเป็นแม่ของคุณจิรายุ อย่าถือโทษโกรธบีมเลยนะคะ
คุณบีม ผมจะเอาเรื่องที่คุณขโมยกระเป๋ามาเป็นสาเหตุในการไล่คุณออก โดยที่ผมไม่ต้องจ่ายเงินค่าชดเชยให้กับคุณ
คุณจิรายุ
อ้อแล้วอีกอย่าง คุณเตรียมตัวรับโทษที่คุณก่อไว้ได้เลย
ไม่นะคะคุณจิรายุ บีมขอโทษค่ะ บีมผิดไปแล้ว อย่าเอาผิดบีมเลย ให้โอกาสบีมเถอะนะคะ
คุณแม่ครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ
จ้าลูก
คุณจิรายุคะ คุณจิรายุกลับมาก่อนค่ะ คุณจิรายุ คุณจิรายุ ออม ฉันตกงานแล้ว ช่วยรับฉันไปเลยค่ะเถอะนะ
ฉันเสียใจด้วยนะบีม คนที่จะมาเป็นเลขาฉัน ต้องซื่อสัตย์ ไม่ขี้ขโมย ไม่ดูถูกคนอื่น และที่สำคัญ ต้องไม่ทะเยอทะยาน เหยียบหัวคนอื่น เพื่อให้ตัวเองสูงแบบเธอ
ออม พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่า ฉันจะรับฟ้าเข้าไปเป็นเลขาของฉัน ไปกันเถอะฟ้า
อืม ขอบคุณมากเลยนะออม
ไม่เป็นไร
ออม ออม ออมเดี๋ยวก่อน โอ๊ยไม่น่าเลยฉัน แล้วทีนี้จะหางานที่ไหนทำดีเนี่ย งานใหม่ก็ไม่ได้ งานเก่าก็มาโดนไล่ออกอีก โอ๊ย
ทำให้กินแต่ของดีๆไม่ได้ให้กินขี้เถ้าน้ำคลองซะเมื่อไหร่ไม่รู้จะบ่นอะไรกันนักหนานี่ถ้าไม่ใช่เจ้านายแล้วก็ให้กินสเต็กหมักกับปุ๋ยคอกซะเลย แล้วเรื่องมากแล้วก็เป็นที่หนึ่งที่หนึ่ง มีไอ้นั่นจะกินไอ้นี่มีไอ้นี่จะกินไอ้นั่นเดี๋ยวได้กินขี้เถ้าแน่ๆ
ป้า
อ้าวฟ้า
บ่นอะไรเนี่ยป้าบ่นทุกวัน
ก็บ่นคุณท่านของแกน่ะสิตอนเช้าบ่นอยากกินข้าวต้มพอซื้อของมาบอกให้เปลี่ยนไปทำสเต็ก
ก็เนี่ยแหละคุณท่านของหนูป้ายังไม่ชินอีกเหรอ
ก็เกือบชินแล้วล่ะ เออ ป้าเห็นใครเอาไม้จิ้มฟันไปตากไว้ข้างนอก
หนูเองเนี่ยแหละพอดีน้ำมันหกใส่
เอาแล้วทำไมไม่ซื้อใหม่น้ำมันหกใส่แล้วไม่ใช่เหรอ
หนูไปหาซื้อแล้วแต่มันขาดตลาดป้าก็รู้ว่าคุณท่านไม่ใช้ยี่ห้ออื่น
เออจริงด้วยคนอะไรก็ไม่รู้เรื่องมากแม้กระทั่งไม้จิ้มฟัน สักวันหนึ่งเธอน้ำตาจะตกเพราะไม้จิ้มฟัน ทำสเต็กต่อดีกว่า เดี๋ยวคุณท่านเขาอารมณ์เสียอีก
คุณฟ้าอยู่นี่นี่เอง
อ้าวคุณออมมีอะไรเหรอคะ
เอามาค่าใช้จ่ายทั้งหมดในบ้านมาให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ แสนห้าแสนแปด แสนเก้า
นี่แหละนะเป็นถึงสะใภ้แต่พ่อผัวไม่ไว้ใจ กลัวว่าลูกสะใภ้ตัวดีจะฮุบสมบัติ <laughs> สู้หลานสาวสุดที่รักฉันก็ไม่ได้
คุณออม ช่วงนี้น้ำหวานของท่านลดน้ำตาลลงหน่อยนะคะ ผลตรวจของท่านไม่ค่อยดีค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
จริงๆให้ป้าเตรียมให้ก็ได้นะฟ้าป้าเป็นแม่ครัวอยู่แล้ว
ไม่ได้ น้ำดื่มที่ให้คุณท่านดื่ม ฉันต้องเป็นคนเตรียมแต่เพียงผู้เดียว
ไม่ให้ทำก็ไม่ทำไม่เห็นต้องเสียงดังเลย ทำสเต็กต่อดีกว่า
หนูออม
คะ คุณพ่อ
เธอจะไปมีสามีใหม่ก็ได้นะ ฉันไม่ว่าอะไรเลย
หนูไม่ไปไหนหรอกค่ะ จนกว่าคุณพ่อจะไล่หนู
ฉันไม่ไล่เธอหรอก
โห หน้าอย่างนี้ไล่ก็ไม่ไปหรอกเขาหวังสมบัติคุณท่านค่ะ
คุณท่านหาอะไรเหรอคะ
ไม้จิ้มฟันฉันอยู่ไหน
ป้า
อ๋ออยู่นี่ค่ะ
ป้าได้ให้ใครใช้หรือเปล่า รู้ใช่ไหม ว่าคุณท่านไม่ชอบใช้ของร่วมกับใคร
โอ้ยไม่มีไม่มีไม่ได้ให้ใครใช้
เอาล่ะ เปิดฝาครอบได้แล้ว ฉันหิวแล้ว
ค่ะคุณท่าน
ของคุณท่านสเต็กไก่ของคุณออมสเต็กปลาแล้วของหนูฟ้าสเต็กหมูค่ะ
สลับจานกัน
เอาทำไมล่ะคะคุณท่าน
ฉันไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นแหละ สลับเร็ว
ค่ะ
แหมเอ้ย
เค็มเหมือนเดิม
ขอโทษค่ะไว้วันหลังป้าจะใส่น้ำตาลแทนเกลือค่ะ
ไม่ต้องอ่ะ แดกดันเก่งจริงๆ เอาไม้จิ้มฟันให้ฉันสิ
ค่ะคุณท่าน
ขอบใจลูก
ท่านคะผลไม้มีแอปเปิลกับแตงโมจะรับทั้งสองอย่างเลยไหมคะ
ฉันเอา
คุณท่านเป็นอะไร
คุณพ่อ
คุณท่าน
คุณท่าน
คุณท่าน คุณพ่ออย่าเพิ่งเป็นอะไรนะคะ คุณออมเรียกรถพยาบาลเร็ว ได้ คุณท่าน
ไม่ ไม่ไม่ อยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้อยู่แล้วเดี๋ยวเดือดร้อน
อ้าวป้า จะไปไหนอ่ะ
เปล่า คุณท่านเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้คุณพ่อไม่รู้สึกตัว อยู่ในห้องฉุกเฉิน เอ๊ะ นี่ป้าเก็บของออกจากที่นี่เหรอ
ป้า ป้ามีพิรุธนะเนี่ย
ไม่มีฉันจะไปธุระ
หยุด ไปไหนไม่ได้นะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการตรวจหาสารพิษ เพราะฉะนั้น ทุกคนถือว่าเป็นผู้ต้องสงสัย จะออกไปไหนไม่ได้เด็ดขาด
ป้า ป้าจำได้ไหม ป้าเคยให้ฉันโอนเงินของท่านเข้าบัญชีป้า แต่ฉันไม่โอนให้
จำได้ ฟ้านี่หนูจะสื่อถึงอะไรอ่ะ
คุณตำรวจคะ คนที่มีหนี้มีสินท่วมหัว เป็นไปได้ไหมที่จะเป็นคนวางยา เพื่อหวังบางอย่างจากท่าน
ฟ้า แกเป็นหลานแท้ๆของฉันนะ แกกล้าปากปามฉันเหรอ
จริงสิ ป้าเป็นคนทำอาหารให้คุณท่านนี่ ป้าต้องเป็นคนวางยาแน่ๆเลย
เปล่านะป้าไม่ได้ทำ
คุณตำรวจจับตัวไว้ก่อนได้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณป้าเขาหนี
ได้ครับ ขออนุญาตนะครับ
ไม่นะไม่นะ
อ๋อเหรอครับ ได้ครับ ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ทางสถาบันนิติเวชโทรมา ไม่พบสารพิษในสเต็กครับ
บอกแล้วป้าไม่ทำแบบนั้นหรอก
เอ๊ะ ถ้าไม่ใช่สเต็ก แล้วมีอะไรที่ท่านกินเข้าไปอีกนะ
น้ำไง
จริงด้วย คุณออมเป็นคนเตรียมน้ำให้กับคุณท่าน แล้วไม่ให้ใครเข้าไปยุ่งด้วย
ฉันเปล่านะ ฉันจะทำอย่างนั้นทำไม
ก็ถ้าคุณท่านไม่อยู่มรดกทุกอย่างก็ต้องตกเป็นของเธอไง คุณตำรวจจับคุณออมไว้เลยค่ะ
ได้ครับ ขออนุญาตนะครับ
อย่านะ อย่าจับฉันนะ
ฮัลโหลครับ อ๋อ ครับ โอเคครับ ทางสถาบันนิติเวชแจ้งว่าไม่พบสารพิษในน้ำที่ท่านดื่มครับ
ฮะ เป็นไปได้ยังไง
เห็นไหม ฉันไม่ได้ทำ ฉันไม่ได้ใจร้ายใจดำ ทำกับคุณพ่อได้ลงคอหรอก
แสดงว่าท่านไม่ได้รับสารพิษจากอาหาร เพราะของที่ท่านเอาเข้าปาก มันไม่มีสารพิษ
แล้ว ท่านรับสารพิษมาจากไหนล่ะ
ฟ้า
ป้า เป็นอะไร
ท่านไม่ได้เอาของเข้าปาก แค่อาหาร
ป้า ป้าพูดอะไรของป้า
เอาไม้จิ้มฟันให้ฉันสิ
ค่ะคุณท่าน
ขอบใจลูก
ก็เกือบชินแล้วล่ะ เออ ป้าเห็นใครเอาไม้จิ้มฟันไปตากไว้ข้างนอก
หนูเองเนี่ยแหละ พอดีน้ำมันหกใส่
เอาแล้วทำไมไม่ซื้อใหม่ น้ำมันหกใส่แล้วไม่ใช่เหรอ
หนูไปหาซื้อแล้ว แต่มันขาดตลาด ป้าก็รู้ว่าคุณท่านไม่ใช้ยี่ห้ออื่น
ท่านคะ ผลไม้มีแอปเปิลกับแตงโม จะรับทั้งสองอย่างเลยไหมคะ
ฉันเอา
คุณท่าน โดนพิษ จากไม้จิ้มฟัน
ฟ้า นี่เธอเองเหรอเนี่ย
ไม่นะ ฉันไม่ได้ทำ ฉันไม่ได้ทำ
อย่าหนีไปไหนนะ
ที่หนูเอาไม้จิ้มฟันไปตาก เพราะหนูชุบยาพิษเอาไว้ หนูทำอย่างนั้นทำไมฟ้า
ฟ้า หนูทำแบบนี้ทำไม
ท่านคะ หนูขอโทษจริงๆค่ะ หนูจะพยายามใช้หนี้คืน อย่าแจ้งตำรวจเลยนะคะท่าน หนูขอโทษค่ะ
เงินตั้งสามล้านห้า ฉันอุตส่าห์ไว้ใจหนู ให้หนูถือบัตรเครดิตให้ฉัน
หนูขอโทษนะคะท่าน หนูติดหนี้การพนัน แต่ตอนนี้หนูรู้แล้วว่ามันไม่ดี อภัยให้หนูนะคะท่าน
ได้ ฉันจะเห็นแก่ที่หนูดูแลฉัน แต่หนูต้องเซ็นใบกู้ยืม และใช้หนี้ทั้งหมดที่หนูโกงฉันไป
ได้ค่ะท่าน ได้ค่ะ
และเมื่อหนูใช้หนี้เสร็จแล้ว ก็จงออกจากชีวิตฉันไป ฉันไม่อยากเห็นหน้าหนูอีก
เรื่องแค่นี้เองเหรอฟ้า คุณพ่อมีบุญคุณกับเธอนะ
ไม่ ฉันไม่ได้ทำ ไป ป้า ช่วยหนูด้วย
ขอเชิญไปโรงพักด้วยครับ เชิญครับ
ฟ้า ไปชดใช้กรรมที่หนูก่อนนะลูก
นี่แหละหน้าที่เขาว่า สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคน อย่าเนรคุณคน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บ